สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของการระลึกชาติของคุณพิมพ์ คุณพิมพ์ได้เขียนมาเล่าให้กับช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ว่า ชาติก่อนเธอชื่อบัวเรียว เกิดที่บ้านเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครอบครัวของเธอเป็นชาวนาพ่อแม่เลี้ยงดูเธอด้วยความรักและเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทำให้บัวเรียวในชาติก่อนนั้น เติบโตขึ้นในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรัก ชีวิตในวัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน แต่ในใจของบัวเรียวยังคงมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เธอใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ในวันที่เธออายุได้ สิบห้า ปี บัวเรียวได้พบกับนายเมฆชายหนุ่มจากกรุงเทพที่มาช่วยงานในหมู่บ้าน ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา และบุคลิกที่มีเสน่ห์ ทำให้เธอตกหลุมรักเขาอย่างรวดเร็ว และการพบกันในบรรยากาศที่น่าตื่นเต้น บัวเรียวตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าไปในกรุงเทพพร้อมกับนายเมฆ ทำให้ความรักของทั้งคู่เริ่มต้นขึ้น ความรักระหว่างบัวเรียวกับนายเมฆเริ่มต้นอย่างหวานชื่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปความหึงหวงของนายเมฆเริ่มจะทวีความรุนแรงขึ้น เขาเริ่มสงสัยว่าบัวเรียวอาจจะมีใจให้ชายอื่นที่ทำงานร่วมกัน ความรู้สึกนี้ทำให้เขาตัดสินใจที่จะติดตามและสอบถามเกี่ยวกับเธออย่างละเอียด บัวเรียวพยายามอธิบายว่าเธอรักเขาเพียงคนเดียว แต่ทุกคำพูดที่เธอพูดเหมือนจะยิ่งกระตุ้นความหึงหวงในใจของนายเมฆ คืนนั้นนายเมฆได้เห็นบัวเรียวคุยกับชายคนหนึ่งในงานเลี้ยง เขาโกรธจนถึงขีดสุด และตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับเธอ บัวเรียวพยายามอธิบายว่านั่นเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น แต่ความโกรธของนายเมฆทำให้สถานการณ์บานปลาย ในคืนวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขณะที่บัวเรียวพยายามหนีจากนายเมฆ เขาตามมาจนถึงห้องพักของเธอ การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น เสียงร้องของบัวเรียวดังไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน ในวินาทีสุดท้าย เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง ก่อนที่ชีวิตจะดับลง ในขณะที่วิญญาณของเธอออกจากร่างไป เธอรู้สึกถึงความสูญเสียและความเศร้าโศกอย่างท่วมท้น เมื่อวิญญาณของบัวเรียวออกจากร่างไป เธอพบกับชายตัวใหญ่สองคน มีหน้าตาที่น่ากลัว พวกเขาพาเธอเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า ในระหว่างการเดินทางนี้ บัวเรียวรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกนำไปอย่างที่ร้อนจัดและแห้งแล้ง เสียงเรียกชื่อของเธอจากไกลๆ ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว เธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันคือเสียงอะไร เมื่อถึงที่นั่น บัวเรียวถูกผลักลงไปในบ่อที่มีน้ำเดือด ความร้อนทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ความรู้สึกผิดและความโกรธที่เธอมีต่อชีวิตที่ผ่านมา ทำให้เธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในหลุมแห่งความเศร้า ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บัวเรียวกลับมาเกิดใหม่ในร่างของเด็กหญิง ชื่อว่าพิมพ์ที่หมู่บ้านนาหวาย ความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตในอดีต เริ่มกลับมาภายในใจของเธออีกครั้ง เมื่อตอนอายุสองขวบ พิมพ์เริ่มพูดถึงการถูกฆ่าตาย และความรู้สึกผิดที่ยังคงติดอยู่ในใจ เธอเล่าให้พ่อแม่ในชาตินี้ฟังว่าชาติก่อนเธอมีชื่อว่าบัวเรียว และเกิดการทะเลาะกับนายเมฆ ความเศร้าที่เธอรู้สึกเมื่อจากมา เมื่อพิมพ์อายุได้ห้าขวบ เธอเริ่มพูดถึงความคิดถึงพ่อแม่ในอดีตชาติ ความรู้สึกนี้ทำให้พ่อแม่ของเธอรู้สึกสับสน แต่พวกเขาก็รับฟัง พิมพ์เริ่มบ่นว่าตนเองทะเลาะกับพ่อแม่ก่อนที่จะไปกรุงเทพ และรู้สึกผิดที่ไม่ได้บอกลา พิมพ์รู้สึกว่าความรู้สึกนี้ไม่ได้หายไป ในคืนหนึ่ง ขณะที่พิมพ์นอนหลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของเธอ เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคย แต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น พิมพ์ตื่นขึ้นมาและเห็นภาพของนายเมฆอยู่ที่มุมห้อง ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว และไม่สามารถหลับไหลได้ เมื่อโตขึ้นมา พิมพ์ได้ตัดสินใจที่จะหาความจริงเกี่ยวกับนายเมฆ เมื่อพิมพ์อายุได้ สามสิบ ปี เธอเริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับนายเมฆและชีวิตในอดีตชาติของเธอ เธอพบว่าชายคนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วจากการกระทำที่เขาทำไว้ ความรู้สึกของพิมพ์เริ่มเปลี่ยนไป เธอรู้ว่าตอนนี้นายเมฆไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่เธอยังคงต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดและความโกรธที่ติดอยู่ในใจ และในวัย สี่สิบสอง ปี เธอตัดสินใจที่จะเขียนบันทึกเกี่ยวกับการระลึกชาติของเธอ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เธอรู้สึกได้ว่าเธอเรียนรู้มากมายจากความเจ็บปวดในอดีต และตัดสินใจที่จะเข้าหาธรรมะเพื่อบำบัดจิตใจ เธอเริ่มเข้าไปวัด ทำสมาธิ และเรียนรู้หลักธรรมเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ที่ติดอยู่ในใจ เธอบอกว่าการปฏิบัติธรรมช่วยให้สามารถปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต เมื่อพิมพ์ได้เดินทางผ่านการเรียนรู้และการทำความดีในชีวิตใหม่ของเธอ เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องราวของตัวเอง เธออยากจะแบ่งปันประสบการณ์ในการระลึกชาติและความสำคัญของการให้อภัยให้กับคนอื่นๆ ที่อาจจะประสบกับความเจ็บปวดในชีวิตเช่นเดียวกับเธอ พิมพ์ตัดสินใจที่จะเขียนบันทึกเกี่ยวกับชีวิตของเธอ ส่งมายังช่องนิมิตพิศวง โดยหวังว่ามันอาจจะเป็นการส่งต่อความรู้และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่กำลังมองหาความหมายในชีวิต เรื่องราวของบัวเรียวและพิมพ์แสดงให้เห็นถึงพลังของการเรียนรู้และการเติบโต แม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่การเดินทางเข้าสู่ธรรมะและการช่วยเหลือผู้อื่น สามารถสร้างความสุขและความหมายในชีวิตได้ ปัจจุบันนี้พิมพ์ก็ได้กลายเป็นแม่ชีที่มีชื่อเสียงในชุมชน เธอใช้ชีวิตด้วยความสุขและความสงบ เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์ในชีวิต ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงในชาตินี้ หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ